ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นานๆเข้ามากันทีกับ Black Top สีขาวหลังคาดำ Toyota Fortuner 2.8 ตัว TRD Sportivo คันนี้ รถปี 2018 ไมล์ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ออกห้างป้ายแดง1,800,000กันเลยทีเดียว ตอนนี้เหลืออยู่เพียง 989,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 18,000 เท่านั้น ใครกำลังมองหาตัวท็อปเดี๋ยวพาดูนะคะ คันนี้สวยสภาพดี ห้ามพลาดเลยในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรวมรถมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งาน ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะ การันตีโครงสร้างตัวถังให้เลยว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม้เร่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่ร้านนะคะมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างตัวถังให้ด้วย 215 รายการจากบริษัทชิคที่ได้รองรับมาตรฐานจากสากลนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ นานๆเข้ามากันทีกับโฉมตามหานะ ตัวนี้เป็นตัว Black Top นะคะ สีขาวหลังคาดำกับ Toyota Fortuner 2.8 ตัว TRD Sportivo คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ รถปี 2018 นะคะ ราคาตั้งขายของเราอยู่ที่ 989,000 บาท ลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 18,000 บาทเท่านั้น ไมล์ของเขาใช้อยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรถือว่าไม่เยอะนะคะ เฉลี่ยเป็นรายวันนะคะ วิ่งไปกลับทำงานอยู่ที่ประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อวันนะคะสำหรับคันนี้ออกห้างป้ายแดง 1,800,000 บาทกันเลยทีเดียวนะ มาเป็นมือ 2 ตอนนี้เหลืออยู่เพียง 989,000 นะคะ นานๆเข้ามากันทีโฉมหายาก รับประกันโครงสร้างให้เลยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้น ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้ ทางร้านมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศ ส่งรถฟรี 100 กิโลแรกกันไปเลยนะคะ ร้านเรานะคะเปิดมามากกว่า 25 ปี การันตีได้เลยเรื่องคุณภาพตัวรถนะคะ ได้รถสวยไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้ตักพาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของ TRD คันนี้การใครกำลังมองหากำลังสนใจนะคะ เจอคลิปนี้รถเพิ่งเข้ามา ติดต่อสามารถจองออนไลน์ทำไฟแนนซ์ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะโฉมนี้ TRD กระจังด้านหน้าโลโก้ด้านหน้าเป็นสีโครเมียม ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นเลนโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวหลอดนะคะ LED นะหรือว่าหลอดที่เรียกว่า bi-beam LED นะคะสำหรับโฉมนี้คันนี้นะใส่คิ้วนะคะโครเมียมมาให้นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะ ใครที่ชอบแต่งหน่อยนะคะคันนี้ใส่คิ้วโครเมียมมาให้นะคะ ด้านหน้าคิ้วโครเมียมด้านหลังเป็นครอบนะคะกรอบดำแบบเท่ๆกันเลยนะคะสำหรับ Fortuner นะคะเป็นรถครอบครัวนะคะรถยนต์อเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่อัตราเร่งดีนะคะสมรรถนะดีนะเดินทาง 7 ท่านเป็นครอบครัวบอกเลยว่าคุ้มๆนะคะคันนี้เครื่องยนต์ 2.8 ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะไม่ว่าจะเป็นขึ้นคงขึ้นเขาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะตัวนี้นะคะ part อะไหล่เดิมนะคะกระจกโตโยต้าแท้ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะรอบคันหลังโครงหลังคานะคะเดิมๆตัวนี้เป็น wrap เดิมจากโรงงานนะคะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนมานะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะตัวตามหานะใครกำลังมองหาบอกเลยว่าต้องรีบนะคะใส่เบ้านะคะที่จับประตูมาให้เรียบร้อยระบบกุญแจเป็น smart keyless นะคะกระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกนะคะตัวนี้แล้วก็กระจกบานคู่หน้าเป็นกระจกกันขโมยแบบ auto alarm นะคะตัวนี้ถ้ามีขโมยมาทุบก็คือเพิ่มความปลอดภัยนะคะตัวนี้จะเป็นสัญญาณกันขโมยนะตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะมีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะในส่วนของตัว ล้อแม็กตัวนี้นะคะเป็นแม็ก TRD เดิมนะคะเดี๋ยวล้อแม็กทางร้านเก็บรายละเอียดให้นะคะเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะบอกเลยว่าสดๆร้อนๆนะคะแม็กขอบขนาด 20 นิ้วนะช่วงล่างโครงสร้างนะคะเป็นดิสเบรกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะตัวนี้ตัวโช้คนะคะเป็นโช้คเดิมนะตัวนี้เป็นโช้คตัวพิเศษนะคะสำหรับรุ่น TRD นะคะสำหรับรุ่น TRD นะปะเดี๋ยวตักพาดูด้านในกันสำหรับโฉมนี้นะคะให้ถุงลมนิรภัยมารอบคันนะคะทั้งหมด 7 ใบเลยด้านในของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัดด้วยพื้นสีแดงนะตัวนี้หนังนั่งนิ่มนั่งสบายนะคะได้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้2ฝั่งทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งด้านข้างหน้าจอตรงกลางเป็นทัชสกรีนมาพร้อมกับ SD card และระบบนำทาง Navigator นะคะฟังก์ชันให้มาครบนะตัวนี้เป็นกล่อง cool box นะคะสามารถแช่น้ำได้นะตัวนี้เป็นล็อกเกอร์นะคะที่เก็บสัมภาระนั่นเองนะตัวนี้ได้ใส่ตัว ก็มาถึงหน้ารถของ Toyota ตัวแท้มาให้ด้วยนะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะใครกำลังมองหารถสมรรถนะดีรถเสริมบารมี Toyota Fortuner ถือว่าตอบโจทย์นะคะคันนี้สวยสภาพดีนะสนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 0659169359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะให้ดูหัวน็อตของเราโครงสร้างต่างๆนะคะไม่มีขยับขันไขสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะหรือว่าซื้อป้ายตรวจสอบพบเจอมีชนหนักพลิกคว่ำมายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะนี่สปอนเมดอาร์คถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะสีเป็นสีขาวมุกนะคะพี่ๆดูความเหลือบมุกนะสีจะชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นสีเดิมจากศูนย์ประตูนะคะไม่เคยถอดไม่มีการเคลมใหญ่อย่างแน่นอนนะเพราะว่าเราเช็คประวัติศูนย์ก่อนซื้อเข้านะกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย4บานนะคะมีไฟส่องสว่างที่เท้ามาให้ด้วยเรียบร้อยนะซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างขอบประตูนะคะมีมาให้เห็นชัดเจนแบบนี้ใครกำลังมองหารถครอบครัวสมรรถนะดีๆเป็นแบรนด์ตลาดที่ TRD คันนี้นะคะ ห้ามพลาด ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านหลังของเขาสบายนะคะ ที่นั่งนะคะ ตรงนี้ไม่มีรอยแตกรอยขาดนะ เดี๋ยวตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะของเขาพับได้แบบนี้เลย ขออนุญาตนะคะนี่เวลาขึ้นด้านหลังนะคะ เบาะมันจะเด้งพับได้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ความสะดวกสบายในการขึ้นไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นลำบาก ตัวนี้ขึ้นไม่ยากนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมทุกจุดนะ ให้เห็นสปอนเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดกลมบนแบบนี้นะคะ ให้เห็นตัวเฉดสีสีมันเฉดเดียวกันทั้งหมดนะสำหรับคันนี้นะคะน่าใช้นานๆเข้ามาทีนะคะ 6 เดือนแล้วนะที่ไม่ได้เข้ามานะคะสำหรับโฉมนี้นะ ด้านหลังของเขาก็นั่งสบายนะ ด้านหลังของเขาก็นั่งสบายเลยนะคะ หลังคาโปร่งนะ ตัวนี้มีราวแอร์ในแถวที่2นะคะ แล้วก็มีไฟในห้องโดยสารตรงนั้นมาให้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถครอบครัวนั่งนั่งสบายๆนะคะ ตัวนี้โช้คของเขาเนี่ยเป็นโช้คแบบเสริมโช้คตัวพิเศษมาให้ด้วยนะคะ มาจากการโครงนะคะ เพิ่มเติมอะไรมาให้อีกนะ ในส่วนของด้านหลังไล่มาเลยนะคะ ไฟท้ายของเขาได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นท้ายแบบไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้ คันนี้อาจจะติดฟิล์มมืดไปสักนิดนึงเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเปลี่ยนได้นะคะ ใครไม่ชอบเปลี่ยนได้เลย ติดตัวยางนะคะกันรอยมาให้ด้วยนะ จุดเด่นของ Fortuner ก็คือเบาะของเขาเนี่ยจะพับห้อยไว้นะคะสองฝั่งแบบนี้นะ ข้อดีคือเก็บสัมภาระได้เยอะกว่าเดิมนะ โครงสร้างต่างๆคันนี้นะคะบอกน็อตหัวสวยมากนะคะน็อตไม่เคยขยับขันไขเลยนะคะน็อตเดิมๆนะ สปอนเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ mark เดิมทุกจุดนะ ตัวโช้คฝาท้ายตรงนี้ไม่มีดังเอียดอาร์ตนะคะ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะคะ สีเดิมเบ้าเดิมจากโรงงานให้ดูให้ที่ตักแจ้งไป ตัวนี้มีตัวครอบตัวไฟมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเดิมเขาน่าจะชอบแต่งรถนะคะ ดูแลรถได้ดีนะคะ ดูแลรถได้ดีเลย แต่ว่าอาจจะมีคราบบ้างฝุ่นบ้าง รอยบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะปะเดี๋ยวพาดูในส่วนช่วงล่างกัน ช่วงล่างของเขาตรงนี้นะคะ ได้เป็นโช้คมาให้แล้วนะคะ ไม่ใช่แหนบนะ ตัวนี้นะคะยางอะไหล่มีมาให้ครบเลยนะคะ ช่วงล่างโครงสร้างต่างๆเดิมนะยางเดี๋ยวตักเช็คให้นะคะว่ามันต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะ แต่ถ้ามันต่ำกว่าปี 2023 เนี่ยเราก็เปลี่ยนให้นะคะ 22 21 อย่างเงี้ยถ้าเสื่อมสภาพทางร้านเปลี่ยนให้เลยนะ ท้ายตรงนี้นะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ให้ครบคันตรงคำเตือนนะคะตะเข็บด้านข้างนี่ด้านท้าย จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แล้วก็ที่สำคัญทางร้านแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์ใครกำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งสมรรถนะดีๆนะคะคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงมาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ โครงสร้างช่วงล่างต่างๆ เดิมนะไปเดี๋ยวเปิดด้านในกันนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้ให้ดูเบาะกันเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ให้ดูนะ เดี๋ยวตักนั่งให้ดูนะคะ ตักสูงประมาณ 168 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าดูโครงสร้างหัวเนี่ยคือได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงขาตรงนี้คือเบาะปรับลงมานะคะเบาะปรับลงมาเนี่ยก็เกือบสุดนะ ก็ยังนั่งได้แบบสบายไม่อึดอัดนะคะ แถวที่2เนี่ย3ท่านแบบสบายๆนะคะ โครงสร้างต่างๆ ให้ดูหัวน็อตทุกจุดเดิมนะคะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยซื้อรถแบบคัดรถสวยเกรด A มาให้จริง ๆนะคะ part อะไหล่เดิม ข้อดีของ Toyota ก็คือว่า ตักจะแจ้งว่ามันไม่มี book service เป็นเล่มนะคะ มันเป็น book service แบบออนไลน์เหมือนจะเป็นเช็คแบบเลขเครื่องเลขถังนะคะ เวลาเข้าศูนย์นะ หรือว่าใช้เป็นตัว ป้ายทะเบียนเนาะถ้าไม่มีเปลี่ยนมาก็เช็คได้เลยนะคะนี่ให้ดูสปอนเมนอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบนะ สีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ซื้อคันนี้ไปบอกเลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับ TRD ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นด้วยเพราะว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าหาเยอะมากๆนะ เป็นแบรนด์เป็นรุ่นที่ลูกค้าหาเยอะมากๆเลยป่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้าง ฝั่งคนขับตรงนี้นะคะเบาะปรับไฟฟ้าเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะ เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้อีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้านะคะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างบางจุดนะจ๊ะในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้นะคะ พวงมาลัยไม่มีลอกนะ ไม่มีลอกไม่มีขาดนะคะ แล้วก็เลยได้ตัว cruise control มาให้ด้วย รับสายวางสายได้จากตรงนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นตัวออโต้นะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะตัวเครื่องตัวรถนะคะ คันนี้ไมล์110,000 กิโลเมตรนะคะ หน้าจอตรงกลางเป็นตัว touch screen นะคะ หน้าจอตรงกลาง touch screen แล้วก็ได้ลำโพง JBL ด้วยนะ ท็อปสุดเนี่ยคือได้ลำโพง JBL นะคะ ตัวนี้จะได้ทั้งหมด 8 ตัวนะลำโพง JBL จะได้ทั้งหมด 8 ตัวเลย ตัวนี้มี paddle shift มาให้นะคะ shift กง shift เกียร์เวลาขึ้นเขาคือสบายนะคะ มีโหมด Eco Mode Power Mode นะ ปุ่ม Traction Control ฟังก์ชันให้มาครบเลยสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะคะ ทัศนียภาพนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะนี่ขึ้นมานั่งแล้วนะ ใครที่ชอบนะคะ มองแบบด้านหน้าไกลๆนะคะ หรือชอบมองแบบขับรถแล้วมองไกลๆนะ Fortuner ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ หรือว่ามองไปในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็ได้ฟังก์ชันตัวนี้ใส่มาจัดเต็มนะคะ มองเห็นทัศนียภาพแบบจัดเต็มเลย เป็นรถที่เสริมบารมีนะคะ แล้วก็เป็นรถที่เหมาะกับการออกทงออกทริปเดินทางไปครอบครัวถือว่าตอบโจทย์นะคะ TRD มีข้อแตกต่างหลายจุดนะคะ ด้วยช่วงล่างด้วยตัวโช้คแล้วนะคะ แล้วก็ตัวชุดแต่งต่างๆนะ เหมาะกับ เป็นรุ่น limited นะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตสปอนเมอาร์ต่างๆนะคะ เดิมๆให้จากศูนย์นะคะ ขอบประตูนะคะ ไม่เคยมีแกะนะ ไม่เคยมีแกะทำทรงทำสีนะคะ ไม่ได้เกิดจากการชนหนักนั่นเองนะคะ เนี่ยจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ อยากได้เป็นตัว TRD บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ เพิ่งมาสดๆร้อนๆสนใจติดต่อหาตักได้เลย 0659169359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน ตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้เห็นกันแล้วนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 4 สูบนะคะ 177 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะ เครื่องยนต์ 2.8 นะคะ ให้ดูกันเลย นี่นะคะ แผ่นเพจนะคะ อยู่ครบนะสติกเกอร์นะคะ อยู่ให้ครบเลยนะคะ แล้วก็คันด้านหน้าไม่เคยมีแกะมีขยับนะคะ หัวน็อตไม่เคยมีขยับคันไขนะ เพราะว่าหัวน็อตพวกนี้ดูได้ง่าย ๆเลยนะคะ มันจะไม่เดิมจากศูนย์เนาะหัวน็อตพวกนี้ไม่ได้หาใส่ได้นะคะ ตามร้านทั่วไปตัวนี้เป็นหัวน็อตเดิมจากศูนย์นะ โครงสร้างช่วงล่างต่างๆ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เดิมให้ดูเลยนะคะ แผงฝากระโปรง ไม่เคยมีแกะมีขยับนะ ให้เห็นกันแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ต่างๆมอกอยู่ครบนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่องระบายอากาศต้องกลมมวลแบบนี้นี่ซีลนะคะ ขอบฝากระโปรงจิกไฟเป็นรอยเล็บให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมต้องเป็นแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้ครบตัวเครื่องยนต์นะคะ สตาร์ทแล้วติดปกติไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะ แต่ทางร้านก็แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ไปให้ด้วยนะคะ ทางร้านมีเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แบตเตอรี่ถึงรอบเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนให้เลยนะคะ เอาออกไปให้พร้อมใช้งานเนาะแบตเตอรี่ยางน้ำมันเครื่องทางร้าน service ให้นะคะ ส่งรถสไลด์ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ ไม่สะดวกมารับรถส่งรถสไลด์ให้ได้เช่นเดียวกันนะ ให้เช็คตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีน้ำมันเบรกไหลเยิ้มนะ ทางร้านตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะคะกับ Toyota Fortuner นะคะ 2.8 ตัว TRD Sportivo คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ รถปี 2018 นะคะ ไมล์ 110,000 กิโลเมตร ราคา 989,000 นะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ 18,000 เท่านั้น รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ สนใจรีบติดต่อหาตักได้เลย 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ